ฟังฝรั่งไม่ออก ฟังไม่ทันมาทางนี้เลย ข้อแรกนี่ การออกเสียงที่เราไม่คุ้นชิน เขาพูดเร็วไป เขาพูดรวบคำ accent หรือว่าสำเนียงที่ยากเลย ก็การออกเสียงที่ไม่เหมือนภาษาไทยเลยบ่เชื่อหนูอีกตินี่ ตัวอย่างคำที่หนูฟังบ่ออกเลยเมื่อก่อน each other กันหรือว่าซึ่งกันและกัน หนูออกเสียงว่า each other วันนั้นไปบ้านเพื่อนที่อังกฤษ Oh yeah, we love each other. Sorry อะไรอะ uh, we love each other เรา <laughs> รักกันเนี่ย ฉันกับเขารักกัน Oh each other พูดไม่ชัดนะเนี่ยเขาก็ไปเถียงเขาเดเขาก็เลยบอกว่าคริสมันออกเสียงว่า each other each other ประโยคนึงที่นักเรียนหนูฟังยากเลย I've been waiting for three hours ฟังออกจากคำบ่รู้เด้ขึ้นต้นก็ยากแล้วมันบอก I've been waiting for three hours นี่ฉันรอมาสามชั่วโมงแล้วฉันพูด I've been waiting I have been waiting นะคะ เวลาภาษาพูดมันจะย่อคำหนู I've been waiting นี่ก็รออยู่นะ for three hours สามชั่วโมงแล้วคำว่าสามนะคะ เอาเสียงว่า three three บ่แม่น t จังสิเด้ three ชั่วโมงก็บ่แม่น hour จังสิเด้ hour hour แต่ถ้าสามชั่วโมงเติม s นำเด้ three hours three hours เข้าใจว่ามันยาก ยังบ่พอเด้สำเนียงก็ยากนำอังกฤษนี่ยิ่งยากเลย วันนั้นไปกับหมู่หมู่ล่มหมู่ถาม You right? เจ็บก็เจ็บ อายก็อายเด้ แต่เมื่อกี้หมู่พูดอีหยัง You right? คือ are you alright? โอเคไหม เป็นอะไรมากหรือเปล่า อันนั้นคือ are you alright? ไหนจะกลุ่มคำศัพท์หรือว่าสำนวนที่แปลตรงตัวบ่ได้อีกคำที่เคยงงนี่ take it easy take it easy แปลตรงตัวบ่ได้เด้ มันแปลว่า relax หรือว่า be calm ตัวตามสบายนะ relax นะกรณีหนึ่งนี่ ยังแปลว่าใจเย็นๆได้อีกด้วยว่าแม่น heart cold cold heart ใจไงคริส cold cold เย็นๆจังสิก็บ่ได้เด้ take it easy เฮ้ยใจเย็นๆแก คุณอยากฟังฝรั่งออกขึ้น ทุกคำที่ได้เรียนรู้กรุณารู้วิธีออกเสียงด้วย ออกเสียงตามนำให้ชัดเจน เรียนรู้กลุ่มคำศัพท์สำนวนที่ใช้บ่อยไว้นำหลายครั้งที่เขาใช้สำนวนที่เราบ่เคยได้ยิน เราไปเรียนในสิ่งที่เขาบ่ได้ใช้จังสิดีบ่นี่คลิปนี้